ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮะ
ก็ตอนตอนที่เป็นนะคะมันมันก็มีหยักไย่มันเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมาในในตา เมื่อสิบสามปีที่แล้วเริ่มเริ่ม
อยู่ดีๆมันก็โผล่มาเลย
มาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอดีกว่า
อืม
เพราะว่าสายตาเราเราต้องใช้ใช่ไหมเรา
ครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตาเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
ครับ
มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่า
อืม
มันไม่มียารักษาคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการให้เราไปดูแลเอง
ก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัย
ไม่คิดค่ะเพราะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน
ใช้งานสายตาเพราะว่า ดูโทรศัพท์เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์เยอะด้วยแล้วก็
โอ้ใช้ใช้สมาร์ทโฟนเยอะ
นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
ค่ะ
กังวลเลยไหมฮะ
กังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปีคุณหมอบอกว่ามันจะ ยิ่งสูงวัยมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่ม
ไม่มีทางออกสำหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะ พักสายตา ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็ก็หาคำตอบ
ใช่ หาค่ะหาค่ะค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะไม่เจอ
ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยช่วงวันช่วงเดือนสิงหา
ครับ
มันมันมีมันมีปัญหามากขึ้นหยักใยเนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบสิบสิบกว่าจุดทั้งสองข้าง
อืม ครับ
แล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าแลบแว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 บ
อ่าเขาบอกมีแป๊บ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 ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นค่ะเพราะว่า
ทั้งๆที่ในการรักษาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะแล้วช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมาก
ครับ
แล้ว ฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
อืม ครับ
ค่ะทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยักไย่อะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอ้จุดจุดดำๆนะคะที่มันมีเป็นเป็นสิบสิบอะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ ก็ดีใจอะค่ะ
เออ
เออว่าอุ๊ยมันมันมันลดลงลงเยอะมากเลย
เออ แล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหา
ปลายสิงหาก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เอ่อ เริ่มเห็น
วุ้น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 จางลง
อ่า
จางลงแล้วก็น้อยลง
อ่าไอ้ไอ้หยักใยจางลง
จาก ไอ้ตัวจุดดำๆก็
จางลง น้อยลง
ลงค่ะไอ้ตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ยสิบสามวันสิบสี่วันก็หาก็ไม่หายแล้วค่ะ
ก็หายเลย โอ้
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
พอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะ
มันจะเคืองเคืองนึกนึกอ๋อมันนึก
มันไม่ มันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราได้
มันกรอกตาไม่ได้
มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ
ถูกไหมฮะ
ตาลื่นใสเลย
อื
แล้ว
ม
ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะ เนี้ย
ครับ
แป๊บๆตลอดเวลา
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สังเกตตัวเอง ก็คือ เดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมคะมันกลางแดดแจ้งๆเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาเขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาอย่างเงี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยตอนแรกเราสงสัยแล้วก็หันไปมอง
ครับ เออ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 
หันมองอ้าว เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้
เราก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออ เออสู้แสงไม่ได้
พอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองแล้วก็มามองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อะค่ะ
เออ
แสงสู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมาก
อืม
ทั้งแสงไฟแสงแดด สู้ได้นี่มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาวสามร้อย
ครับ ครับ อืม
สังเกตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ่อโทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็
ครับ
จังหวะที่เรานั่งนั่งดูเนี่ย
ระยะมันพอดีอยู่แล้ว
มันก็ พอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
เบลอเบลอหน่อย
เบอร์เบอร์แต่ตอนเนี้ย ระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะ
นี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะเอช
ใช่
ดี เลยฮะเออค่อยคุ้มหน่อย
ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆที่ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ครับ เอาล่ะขอบคุณมากครับสำหรับประสบการณ์ดีๆขอบคุณคุณกนกพรนะฮะ